สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ในวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนกันเลยนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยไพ่ใบแรกนี่ Queen of Wands เข้ามานะครับหรือว่าราชินีถือไม้เท้าเข้ามาทำนายความรักของชาวราศีกันย์ว่าเหมือนกับในเดือนกันยายนเนี้ย อี พี หลังเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับเริ่มกลับมารู้สึกว่าเหมือนกับถือไม้เท้าในมือแล้วมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่ได้อย่างที่เราตั้งใจตั้งตั้งมั่นแล้วอะเหมือนกับเราเป็นคนที่เหมือนกับเวลารักหรือเวลาทุ่มเทกับความรักหรือเวลาเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นก็เลยตอบว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะเหมือนกับมายืนอยู่ในที่ของเราและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำลงไปสิ่งเหล่านั้นมันค่อนข้างจะส่งผลต่อตัวคุณเองแล้วก็เลยจะตอบแบบนี้นะกันว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายน อี พี หลัง มีมงกุฎเข้ามามีชุดที่มันสวยงามขึ้นมานะครับแล้วก็มีไม้เท้าเข้ามาก็เลยตอบว่าคุณอาจจะสมใจสมดังที่ต้องการสมใจปองอะไรอย่างเงี้ยมันสมปรารถนากับสิ่งที่ทุ่มเทกับสิ่งที่คิดเอาไว้ตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจเอาไว้นั่นเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมากับสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าเหมือนกับ Six of Swords เข้ามาก่อนคุณอาจจะเจอปัญหาความรักอยู่ในตอนนี้หรือว่ามีปัญหาแย่ๆมามากมายกับสิ่งที่เคยพยายามพายเรือเห็นไหมครับเคยถูกทำร้ายมาอย่างมากนะแต่ก็ยังเหมือนกับคนคนนึงที่ทำเพื่อคนรักหรือทำเพื่อคนรักต่อไปเสมอเลยอะชั้นหกดาบหรือ Six of Swords หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนหนึ่งที่อยากจะไปต่อกับเขานะอยากจะไปต่อเรื่องความรักนะอยากทำสิ่งดีนะแต่เหมือนกับทุกครั้งที่เราพยายามทำสิ่งดีเนี่ยกับ เจ็บปวดกับเสียใจแต่เหมือนกับคนรักของเราอาจจะไม่อยากจะไปต่อกับเราก็ได้นะมันเหมือนกับเราตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจกับสิ่งที่เราพยายามทำเต็มที่ไปแล้วนั่นเองก็เลยตอบว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับทำเต็มที่เวลาทำอะไรก็เหมือนกับทนเจ็บอดทนถึงที่สุดเจ็บที่สุดนะครับและทำดีที่สุดแล้วอะจนเหมือนกับตัวเองในเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะเหมือนกับรู้สึกตั้งมั่นรู้สึกมั่นคงรู้สึกเหมือนกับเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นรู้สึกเหมือนกับรักตัวเองมากขึ้นหรือว่าถึงเวลาที่ต้องกลับมายึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่นในตัวเองการกระทำของตัวเองในการที่ออกมายืนอยู่ที่ของเราแล้วฉันไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์อาจจะพบเจอความรักที่สมปรารถนาการออกมามีความมั่นใจในเรื่องการงานโฟกัสการงานหรือโฟกัสชีวิตตัวเองหรือรักตัวเองเรามากขึ้นในช่วงเดือนกันยายนแต่สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณเนี่ยหลังจากที่ผ่านเหล่านี้กับหลังจากที่เจ็บปวดหลังจากที่เสียใจหรือว่าที่บอกว่าได้อย่างที่ต้องการเนี่ยพอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบครับ ตอบแบบนี้เลยว่าสุดท้ายคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือถือดาบทำร้ายคุณไปเนี่ยพอเขาเหมือนกับรู้ว่าปัญหาที่เขาทำกับคุณไว้ยังไงบ้างคุณอาจจะทนเจ็บเสียใจกับเขามาเยอะเขาอาจจะทำร้ายคุณไว้หนักมากหรือเขาอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่สนใจเลยว่าเขาสบายเวลาเขามีกับคุณน่ะคุณเจ็บแทนเขาคุณเสียใจแทนเขาหรือเขาอาจจะทำร้ายคุณด้วยการนอกใจหรือว่าผลักไสไล่ส่งหรือทำร้ายจิตใจเราอยู่บ่อยครั้งโดยไม่ได้แคร์คุณเลยแต่ไพ่อัศวินถือดาบมันนี่บอกว่าสุดท้ายเขาก็จะกลับมาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถือดาบในมืออะ กลับมาต้องการคุณกลับมาต้องให้คุณเนี่ยร่วมต่อสู้ร่วมทางไปกับเขาต่อ เพราะอัศวินถือดาบหรือเจ้าชายขี่ม้าขาวคนนี้เหมือนกับเขาเองก็รู้แหละครับว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของเขา คนที่ผ่านปัญหาหรือคนที่ช่วยเหลือเขาได้ แต่ตอนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นปัญหาเขาจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิด แต่มักจะมาคิดได้ทีหลังเสมอจะมารู้สึกดีทีหลังเสมอ เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ต้องการชาวราศีกันย์เสมอนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบกันยา คือการกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆที่ยังไม่สายเกินแก้นะ ยังกลับมาแก้ไขยังผ่านปัญหาความรักนี้ไปคนรักที่ทำร้ายหรือเลิกรากันไปเนี่ยก็จะกลับมาแก้ไขกลับมาคืนดีกลับมาเหมือนกับไปต่อผ่านปัญหาไปด้วยกัน มันยังไม่สายเกินแก้นะ แต่ถ้าเกิดจะสายเกินแก้เนี่ยก็เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยเป็นไพ่สองไม้เท้ากลับมาตอนที่คุณเนี่ยเลือกที่จะเหมือนกับไปโฟกัสความรักใหม่ๆหรือมีการงานหรือมีอนาคตที่ดีขึ้นแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนของคุณด้วยว่าคุณยังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่าเพราะตัวตนของคุณในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งวันเกิดคุณเดือนเกิดคุณหลายๆชาวราศีกันย์หลายๆท่านเลยนะก็เลยตอบว่าคุณอาจจะเหมือนกับมีงานที่ดีขึ้นมีอนาคตที่สดใสมีการงานหรือมีอะไรที่มันตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยแล้วมันสมหวังสมใจปองอะแต่พอคุณมาคุณรักคุณทรมานเนี่ยคุณรักมากนะแต่เวลาคุณออกมาได้แล้วหรือว่าคุณหลุดพ้นมาแล้วหรือว่าผ่านความเจ็บปวดไปแล้วเนี่ยหรือเข้มแข็งแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะกลับไปนะครับมันเหมือนกับพอออกมาแล้วเราก็จะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจ พอทำเต็มที่ไปแล้วเพราะทรมานที่สุดแล้วเพราะเจ็บปวดเสียใจที่สุดแล้วนั่นเองมันยากนะที่จะกลับไปเจ็บอีกมันยากนะที่จะทำใจมันยากนะถ้าเกิดเขาจะกลับมาตอนที่เราเนี่ยมาเลิกกันไปนานแล้วออกมานานแล้วออกมาไกลแล้วฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของความรักของชาวราศีกันย์ว่าใครที่โสดอยู่หรือเลิกราคนรักไปอาจจะมีการเตือนสติกันอาจจะมีการบอกกันที่มันไม่สายเกินไปแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันสายเกินไปแล้วเนี่ยชาวราศีกันย์ดวงคุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ไปมีความสุขมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเช่นเจอความรักใหม่ๆเข้ามาเจอความรักที่มองเห็นอนาคตที่ไกลกว่าเจอการงานที่ดีขึ้นชีวิตที่มั่นคงขึ้นอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานโดยที่ไม่สนใจเรื่องความรักที่มันแย่ไปเลยแต่พอคุณเป็นอย่างเงี้ย ชีวิตการงานคุณดีชีวิตคุณดีขึ้นคุณโฟกัสตัวเองมากขึ้นคุณรักตัวเองมากขึ้นสองไม้เท้าเข้ามากับ Magician ใครๆก็รักคุณใครๆก็ต้องการคุณก็เลยตอบ Magician ใบนี้เป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ อยากได้ทุกอย่างจากคุณอยากได้ความรักจากคุณต้องการคุณเหมือนอยากจะเสกสรรคุณเป็นสิ่งที่พิเศษของเขาอะผมเลยตอบแบบนี้แล้วกันว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนอะไรที่ตั้งใจอธิษฐานอะไรที่ตั้งจิตนะครับหรืออยากจะได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรคิดอะไรไว้เนี่ยจะสมดังพรจะสมดังใจปองจะสมปรารถนาเหมือนเราไปขอพรวันเกิดเหมือนเราแบบวันเดือนเกิดคุณด้วยอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณเนี่ยอยากได้คิดอะไรหวังอะไรนะเนี่ยตั้งใจที่จะลงมือทำด้วยนะไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกแบบนั้นก็เลยตอบว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณยังรอที่จะรักษาความรักหรือว่ารอให้ใครสักคนหนึ่งกลับมาก็ทำนายว่าจะสมใจปองแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีสองปีขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปเจอความรักที่ดีๆมีแต่คนมากมายต้องการคุณ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการที่ได้เรียนรู้มากขึ้นได้เติบโตมากขึ้นของความรักที่มันเจ็บปวดเก็บมาเป็นประสบการณ์เก็บมาเป็นบทเรียนทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยฉลาดขึ้นเข้มแข็งขึ้นมีหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีขึ้นฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ฉลาดหรือว่ามีความคิดสมดักสมดังใจพองสมดังใจปรารถนาสมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับและไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องความรักที่มีแต่คนที่ต้องการมีแต่คนที่อยากจะเข้ามาดูแลอยากจะเข้ามาทำร้ายคุณไหมไม่ใช่อยากจะเข้ามาใส่ใจมากกว่าคนที่ ลาจากหรือทำร้ายเราไปหรือไม่เห็นค่าเราไปในวันนั้นนะฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเจ็ดไม้เท้าหรือ Seven of Wands ครับไพ่ใบนี้บอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยคนที่เขาทำร้ายคุณไปอ่ะทำไมเขาถึงยังกลับมาทำไมเขาถึงยังรู้สึกไงกับเราบ้างนะครับคนรักของชาวราศีกันย์ที่มีปัญหากันนะหรือว่าเลิกลากันไปนานแค่ไหนก็ตามเนี่ยเจ็ดไม้เท้าหรือ Seven of Wands เห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งกลับมาเจอปัญหามากมายเลยอะตอนที่ไม่มีคุณเขาต้องสู้คนเดียวแล้วอะผมเลยคิดว่าคนคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาเองก็ต้องดูแลตัวเองเขาเองก็ต้องหาใครยากแล้วแหละนะครับหาใครที่อยู่กับเขายากหาใครที่รักแล้วก็ทนเจ็บทนเสียใจกับเขาขนาดนี้ยากแล้วนะครับชั้นเจ็ดไม้เท้าเข้ามาบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาพยายามจะให้คุณเนี่ยกลับไปหาเขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณก็มีพยายามให้คุณสนใจก็มีพยายามกลับมาหาคุณก็มี นะครับในวันที่คุณเนี่ย อาจจะไม่ได้ต้องการกลับไปหาเขามากกว่านะครับอาจจะไม่ต้องการหรือว่าถามว่ารักไหม Queen of Wands เข้ามากับสองไม้เท้าทั้งรักทั้งคิดถึงทั้งผ่านเรื่องราวกันมาตั้งเยอะแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะเจ็บอีกครั้งหนึ่งแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะกลับไปเจ็บปวดเสียใจหกดาบเห็นไหมครับทำร้ายขนาดนี้เจ็บขนาดนี้เจ็บมามากแค่ไหนเราก็ยังทนนะนะครับฉันไพ่ใบนี้คือการบ่งบอกความรักของชาวราศีกันย์ว่า สามเหรียญหรือ Three of Pentacles ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปยังมีการพูดคุยหรือติดต่อกันอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นมาแบบนั้นนะเพราะไพ่ขึ้นมาเจ็ดไม้เท้ากับสามเหรียญอยู่แล้วคนคนนี้ยังไงเขาก็ต้องเหมือนกับต้องการคุณหรือติดต่อคุณมาไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะทำเพื่อเขาอยากจะรักเขาอยู่หรือเปล่าชั้นสามเหรียญหมายความถ้าเกิดใครยังติดต่อหรือพูดคุยคนรักอยู่เนี่ยอยากจะให้บอกเขาให้รู้ตัวอยากจะให้บอกสิ่งสิ่งดีๆอยากจะให้ใจเย็นๆอยากจะให้เลือกในสิ่งที่มันถูกต้อง เพราะสามเหรียญหมายความว่าความรู้สึกที่ชาวราศีกันย์มีในตอนนี้จะเป็นการที่เขามีกลับมาผลประโยชน์กลับมาชดใช้คุณกลับมาติดค้างกันกลับมาติด เรื่องปัญหาการช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่คุณเคยทำให้ไว้กับเขาและไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะคอยแนะนำคอยช่วยเหลือคอยดูแลเขาอาจจะมีที่มันค้างคาคุณหนี้สินนะครับสิ่งดีๆความรักที่ต้องชดใช้ให้กับคุณนั่นแหละนะครับเขาก็เลยกลับมาอย่างที่บอกไปใครเลิกลากันไปไม่นานนะครับอาจจะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติบอกให้เขารู้ตัวว่าเนี่ยมันคือความรักหรือเปล่าเราเห็นสิ่งดีกันบ้างหรือเปล่านะครับหรือไม่มีค่าอะไรหรือไม่เคยเห็นเลยสิ่งดีที่มีต่อกันฉันอาจจะมีการพูดคุยไม่เข้าใจกันหรือว่าเรื่องของความรักที่มีการนอกใจการมีคนอื่นนะครับแต่อยากจะให้บอกกันหรือพูดกันให้เข้าใจบอกกันให้รู้ว่าสิ่งที่มันมีต่อกันเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นทุกอย่างหรือรักษากันได้หรือรักกันได้หรือผ่านไปด้วยกันได้นะถ้าเกิดเรายังจะพร้อมไปด้วยกันถ้าเกิดเรายังจะเหมือนกับ คุยกันได้มองไปที่จุดๆเดียวกันคิดเป็นแนวเดียวกันเพราะชาวราศีกันย์เองเนี่ยเวลารักก็รักแล้วก็ทนเจ็บแต่ถ้าเกิดผ่านมาแล้วเนี่ยไพ่เก้าดาบถามว่าเจ็บปวดแค่ไหนถามว่ารักแค่ไหนลองนับความเจ็บปวดลองนับความเสียใจดูสิพอไพ่เก้าดาบเหมือนกับผู้หญิงคนนึงร้องไห้เห็นไหมครับแต่เขาก็ยังคงเจ็บมาถึงทุกวันนี้แต่มันเจ็บไปเรื่อยๆมันเสียใจไปเรื่อยจนมันผิดหวังจนเหมือนกับหัวใจเรามันแตกสลายไปแล้วอะใครหลายคนร้องไห้นะครับลองร้องไห้นอนเสียใจนอนคิดถึงเขาทั้งน้ำตาเสียใจความเจ็บปวดรักเขาแล้วก็ผิดหวังไปด้วยนะครับก็สิ่งที่มันเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเราอะมันก็เลยเหมือนกับไพ่เก้าดาบเราอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ยังเจ็บยังฝันยังคิดว่าจะฝันไปด้วยถึงกันด้วยกัน นะครับฝันที่มีความสุขด้วยกันหรือที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะรักเขาคิดไปคนเดียวรักไปคนเดียวแต่สุดท้ายไพ่เก้าดาบบอกถ้าเกิดเราเจ็บปวดขนาดนี้สุดท้ายความเจ็บปวดมันจะปล่อยให้เราเป็นอิสระมากกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่รักไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บปวดไม่ใช่ว่าเราไม่เสียใจนะแต่มันเจ็บปวดไปแล้วเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วจนมันเหมือนกับไพ่เก้าดาบปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดปลดปล่อยตัวเองจากความเสียใจกับความผิดหวังที่เขาเนี่ยทำอะไรไปโดยที่ อัศวินถือไม้เท้าทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้แคร์เราแต่กลับมีไพ่ Magician เข้ามา อัศวินถือดาบเข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีกันย์เลยว่ามีคนมากมายที่ต้องการทำเพื่อคุณมีคนมากมายที่ต่อสู้เพื่อคุณมีคนมากมายที่จะไม่ทำร้ายคุณขนาดนี้นะครับต่อให้หนักหนักแค่ไหนเขาก็จะมาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะมีคนมากมายที่รักในตัวตนที่คุณเป็นรักคุณแคร์คุณมากกว่าที่คุณจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจดูไม่มีค่าอะไรกับสิ่งที่เราไปอยู่ตรงจุดๆนั้นน่ะถ้าเกิดอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ใช่อยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าออกมาอยู่สิ่งที่ไม่มีค่าออกมาอยู่คนเดียวยังมีค่ากว่าก็ออกมาเถอะนะครับแล้วไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกอยู่แล้วชาวราศีกันย์สุดท้ายคุณเนี่ยได้ไม้เท้าแน่นอนอะไรที่ทำร้ายเราไปอะไรที่มันทิ้งเราไปอะไรที่มันมองว่าเราไม่มีคุณค่าเนี่ยก็จะกลับมาเลือกกลับมาเห็นว่าเรามีคุณค่าในภายหลังเพราะว่ามันไม่มีคุณเนี่ยปัญหาต่างๆนานามันก็ถาโถมไปถึงตัวเขาเขาก็ต้องกลับมาแก้ไขกลับมาขอ ให้คุณช่วยอาจจะเป็นการขอยืมเงินชดใช้ให้กับคุณนะครับหรือมีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่สุดท้ายจะมองว่าคุณดีนั่นแหละ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Four of Pentacles ครับไพ่สี่เหรียญทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายๆท่านเลยว่าอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกที่จะรักเขาอยู่หรือเปล่ายังมีเขาอยู่ในชีวิตยังอยู่มีเขาอยู่ในหัวใจอยู่หรือเปล่าเพราะคุณอาจจะเลิกไปแล้วก็จริงนะแต่อยากให้คุณเนี่ยพูดคำรู้สึกบอกความรู้สึกในใจบอกอะไรที่มันอยู่ในหัวใจนะครับให้มันไปให้หมดซะอย่าเก็บความเจ็บปวดอย่าเก็บคำพูดอย่าเก็บคำว่ารักอยากจะทำอะไรเพื่อเขาเนี่ยทำซะเพราะสุดท้ายเขาจะได้รับสิ่งดีๆจากคุณครับแต่เกิดใครรู้สึกเหมือนกับทำไปแล้วรักไปแล้วแต่เขาไม่เห็นค่าเราเนี่ยก็ขอหัวใจของเราคืนมาขอทุกอย่างของเราคืนมาขอเงินของเราคืนมาขอความรักขอทุกอย่างเนี่ยของเราที่ให้ไปเนี่ยกลับคืนมารักตัวเองกลับคืนมาให้กับคนที่เขาเห็นเรามีคุณค่า ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือหมายความว่าชาวราศีกันย์เนี่ยคุณมีคุณค่าแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นคุณรักตัวเองมากขึ้นคุณมีความสุขมีสิ่งดีเข้ามามากมายอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดรับให้ความสิ่งดีที่เข้ามานะครับหรือจะกลับไปเก็บเกี่ยวสิ่งที่มันค้างคากันไปนะครับ ชั้นไพ่ Oracle นะครับทำนายความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยาว่า Word ควรจะพูดซะ พูดให้มากที่สุด มีอะไรที่มันค้างคากันก็บอกกันไปซะ ก่อนที่จะไม่มีคำว่าพูด ก่อนที่จะไม่มีอะไรที่จะบอกกัน ก่อนที่จะพูดไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามีอะไรต้องมากมายนะ คำพูดต้องมากมายที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่เขาจะรับฟังเรา ที่เขาจะเห็นความสำคัญของคำพูดเรา ที่เขาจะฟังเสียงหัวใจเรา เรารักเรามากแค่ไหน อยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจประมาณนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ